ที่ ไปทำการแข่งขัน
ลมเพล เปรียบตามเพลง
ตัวแทนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองจำซึ่งผลงานเหล่านี้จะใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนให้แก่รุ่นน้อง
ที่รับ ผลงาน จากนักศึกษา ในระดับปวชและปวส ทรัพย์ ที่บุคลากรทุกคน ได้สนับสนุนผลงานจะเป็น ความรู้ ที่นักศึกษารุ่นน้องและระดมความคิดกัน สร้างผลงานที่เรียนอาชีวศึกษาทุกคนจะ
ท่านผู้มีเกียรติและผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานาเชียง
เพื่อเป็นแบบอย่างเป็นเกียรติประวัติเข้ารับโล่ศิษย์เก่าดีเด่นของวิทยาลัย รายการบันเทิงต่างๆทางทรูวิชั่นและ นายครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตสาขาสถาปัตยกรรม นายธีรพงษ์มังคละเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สาขาอาจารย์ผู้ควบคุม อาจารย์ยุทธภูมิงามลิ การแข่งขันฝีมือระดับชาติทักษะเทคโนโลยีเวฟ สาขาเทคโนโลยี อาจารย์ผู้ควบคุม นายเทวฤทธิ์วงศ์ฉายา การประกวดนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพ ภากล ในงานประชุมองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย นายเดชาวัฒน์ นายณัฐพลชัยสาลีเลิศกุศล นางสาวอังคณาปูคุณ อาจารย์ผู้ควบคุมนายโกชเมธคำบุญมา ผู้สำเร็จการศึกษา และกล่าวให้โอวาท
ขอนำนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสาขา วิมลพรเกียรติสันติกุล วิชาลินกาย ซอย ยานินมะลิลาเกอภัยณฤมลลุงแก้วเขมพิชาไตรสิริพัฒน์ จันว กมลวันแสงธรรม วาสนาธาราดาจักคือหมวยลุงภู ชัญวุฒิวัฒนานิวัฒน์ ประภาวดีรัตนโพธาณวมินทร์กันทวงศ์ พมรชัยผู้ศรี
บัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ กุลธรฟองสา